ดี
อ่ะ หนูชื่ออะไรนะเด็กชายอะไรนะ
เด็กชายนิติพัฒน์
นามงามชื่อเล่นอะไรนะครับ
น้องเฟย์
น้องเปรม วันนี้ครูให้การบ้านอะไร ครูให้การบ้านอะไรครับ ครูให้การบ้านอะไรเอ่ย
ให้การบ้านมาฝึกอ่านที่บ้าน
เออฝึกอ่าน อ่าน
กอ
เลย
ไก่อ่านว่ากอ
อ่านชัดๆเสียงดังๆไม่ต้องอาย
ขอไข่อ่านว่าขอ
ดูตัวด้วย
ขอขวดอ่านว่าขอ
อืม
คอควายอ่านว่าคอ
อืม
คอคนอ่านว่าคอ
อืม
ขอระฆังอ่านว่าคอ
อืม
งองูอ่านว่างอ
เออ
จอจานอ่านว่าจอ
เออ
ชอชิงอ่านว่าชอ
เออ
ชอช้างอ่านว่าชอ
อืม
ซอโซ่อ่านว่าซอชอกระเชออ่านว่าชอ
ไหนชอกระชือ
นี่ไงชอกระเชอ
อ่ะอ่ะแล้วไปเหรอ
อ่านว่าชอ
ครับ
ยอหญิงอ่านว่ายอดอชฎาอ่านว่าดอ ตอประตักอ่านว่าตอ
อืม
ฐอฐานอ่านว่าถอทอนางมุนโทอ่านว่าทอทอผู้เฒ่าอ่านว่าทอ
อ่ะ
นอเนนอ่านว่านอดอเด็กอ่านว่าดอ
อืม
ตอเต่าอ่านว่าตอ
อืม
ถอถุงอ่านว่าถอทอทหารอ่านว่าถอ ทอธงอ่านว่าทอ
ถอ อืม
นอหนูอ่านว่านอ
บอบอไป
บอใบไม้อ่านว่าบอ
อืม
ปลอปลาอ่านว่าปอ
อืม
ผอผึ้งอ่านว่าผอ
อืม
ฝอฝาอ่านว่าฝอ
อืม
พอพานอ่านว่าพอ ฟอฟันอ่านว่าฟอ พอสำเภาอ่านว่าพอ
อ่ะ
พอใช่ไหม
ครับ
มอม้าอ่านว่ามอ มอม้าอะไรวะ ยอยักษ์อ่านว่ายอตอชะดา
ไม่ไม่ใช่
อ่านว่า ไม่ใช่
รอเรือ
รอเรืออ่านว่า
รอ
ลอ
รอรอเรือ
รอเรืออ่านว่ารอ
อ่าอะไร
ลอลิงอ่านว่าลอ วอแหวนอ่านว่าวอ
อืม
สอศาลาอ่านว่าสอ
อืม
สอฤาษีอ่านว่าสอ สอเสืออ่านว่าสอหอหีบอ่านว่าหอ จอจุฬาอ่านว่าลอ
อืมรอจุฬาอ่านว่า
ลอจุฬาอ่านว่าลอ
อืม
ออ่างอ่านว่าอ
อ่า
ฮอนกฮูกอ่านว่าฮอ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ